ตอบคำถามนะคะ แพ้ข้าวมีอาการยังไงบ้างคะ วันนี้น่าจะเพิ่งไปโดนของแพ้มาเลย ก็เลยเอาผื่นมาให้ดูนะคะ ทุกครั้งที่บุ๊กไปเจอของที่แพ้หรือว่าไปทาน สิ่งที่มีส่วนผสมที่แพ้นะ บุ๊กจะมีผื่นขึ้นนะ จะมีตุ่มขึ้นตรงแขนตรงนี้ทุกคนเห็นปะเป็นตุ่มเล็กๆ มันจะขึ้นตรงนี้มันจะขึ้นที่เดิมทุกครั้งเลยนะคะ ก็แล้วแต่ว่าตุ่มเล็กตุ่มใหญ่ก็แล้วแต่ว่าเราโดนของที่แพ้ไปเยอะหรือมากน้อยแค่ไหนนะ ส่วนถ้าเกิดว่าเรารู้แล้วว่าเราโดนของที่แพ้แล้วเรายังไปกินอะไรที่มันมีส่วนผสมที่เป็นของที่บุ๊กแพ้อีกเนี่ย ผื่นมันก็จะเริ่มลามขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ ก็จะขึ้นที่หน้าขึ้นที่ตัว เริ่มคันตามตัว แล้วก็ถ้ากินมากๆก็จะมีอาการ น้ำมูกเนาะหายใจไม่ออก มีอาการแบบปัญหาที่ระบบทางเดินหายใจ ส่วนก่อนที่จะรู้ว่าแพ้ข้าวนะคะ ก็ยังกินข้าวปกติ แล้วก็ มีอาการผื่นขึ้นไม่หายเนาะ ผื่นขึ้นทั้งหน้าทั้งตัวเลยนะคะ เดี๋ยวจะแปะรูปไว้ให้ดูเนาะ ก็จะมีอาการผื่นขึ้นนะคะ แบบนี้เลย พีคสุดก็จะเป็นรูปนี้ก็คือไปทานหมูกระทะมาเนาะ ไปทานหมูกระทะมาแล้วก็ตาบวม ตาบวมเหมือนคนโดนต่อยเลยทุกคน ตอนนั้นก็คือไปแอดมิดเข้าโรงพยาบาล แล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายที่พยายามลองทานของที่แพ้ ก็คือครั้งสุดท้ายที่พยายามลองฝืนทานของที่แพ้ หลังจากนั้นก็คือไม่เอาอีกเลยนะคะ เพราะว่าไม่อยากเข้าโรงพยาบาล จริงๆแพ้ข้าวมันก็ไม่ได้น่ากลัวนะคะ ใช้ชีวิตร่วมกับคนปกติได้เลย เพียงแต่อาหารเราก็ต้องเลือกเยอะขึ้น แล้วก็เลือกทานอาหารมากขึ้นแค่นั้นเอง และในชีวิตประจำวันจริงๆ ก็จะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะไม่ทานของที่เราไม่แพ้เลยเนาะ เพราะว่าบุ๊กซื้ออาหารทานนอกบ้านใช่ไหม ก็จะมีบ้างโดนนิดๆหน่อยๆ แล้วก็อดทนเอา มันก็จะมีผื่นบ้างอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้ส่งผลต่อระบบทางเดินหายใจหรือว่าส่งผลต่อการใช้ชีวิตมาก ใครมีคำถามอะไรอยากรู้อีกคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลย